สิแกงหน่อไม้เด้อบัดนี้ ซอยบางๆ เอา ปกติเพิ่นก็เคี่ยนเนาะ เคี่ยนซอยบางๆ จามอยู่เบิดมื้อ กินน้ำอุ่น แกงหน่อไม้ซดน้ำมันร้อน ลูกสาวเอาหน่อไม้มาให้สามสี่หน่อ แต่หน่อใหญ่ๆ สี่หน่อก็แกงบ่แม่นได้น้อย เทิงเห็ดเทิงหน่อไม้แกงใส่กัน ผักขาพร้อม ผักชะอม ผัก แกงใส่กัน แกงกินแลงนี่แหละ แกงแซ่บๆ ส่ำใดเนาะแซ่บ ซอยตอนเป๊ะๆ เอา บ่ยอได้ตำเอา แหลกแล้ว โอ้ย ยังกลางๆ อยู่ บ่ได้แหลกอยู่ ตำเอามันจะแซ่บ ตำใส่กระเบีย ตำเรียบร้อย จะนั่ง ยังจะแกงหน่อไม้ได้บาดนี้ เบิ่ง กำลังฟด เพิ่นน่ะ กำลังฟด ฟด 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 จักหน่อยก็ได้แกงแล้ว กำลังแกง กำลังแกง ตำพริกใส่ก่อน ตำพริกสดๆ ใส่ โอ้ย ใส่น้ำบักหลาย จั่งได้สดเนาะ เห็ดพร้อม ใส่เห็ดพร้อม แกงใส่กัน ใส่เห็ด ใส่โลด ใส่พร้อมกันโลด มันจั่งสุก แกงแซ่บๆ ซดน้ำร้อนๆ บ่หลายดอก ส่ำนี้น้ำ เอาล้างครกลง บัดมันจั่งสิเผ็ด เผ็ด ทำแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เด้อ ตอนแลงมาเด้อ ไผอยากมาเด้อ มาเด้อ มาได้แกงอยู่ กำลังเตรียม นึ่งข้าวอยู่ นึ่งข้าวอยู่ ข้าวฮ้อนๆ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กองปลาแดกใส่ ตองขี้เงียขี้เงียปลาแดก ไม่ตอนปิดเงีย แซ่บคักบัดนี้เพิ่นเครื่องหม้อนึง เสร็จแล้ว ใส่ผักขาพร้อม ผักขานี่น้อยยอดนี่น้อย ผักขากับลูกสาวเอามาให้คือเก่า หน่อไม้กับลูกสาวมาให้คือเก่า โอ้ยแจกเครื่องหม้อจะได้กินฮอดมื้ออื่นบ่ได้ แซ่บอีหลีอีหลอแอดสดป่านนี้สด กินกับพนักงาน มีหมู่กิน สดร้อนๆข้าวก็นึ่งร้อนๆนึ่งแล้วใหม่ๆแซ่บคักบัดนี้ อ่ะกินข้าวบัดกินข้าวแกงหน่อไม้แซ่บๆบ่มี
ได้ตอนประแดอีกวะนะ
<laughs> บ่ได้ใส่
เอาเป็นข้าวแจ่วมากิน
เออเอามาในอย่าบ่ได้ตำแจ่ว
หรือตับแจ่วหรือเอาแจ่วนะหมา
สดกัน ร้อนๆมันแซ่บ ข้าวก็นึ่งใหม่ๆ แกงหน่อไม้เต็มถ้วย มาเด้อบัดนี้ข้าวแลงได้นี่
นี่
ตอนบักใหญ่
แจ่วนี่
ผักกัด <laughs> เอากัด
กัดติละเขากินหน่วยละคำเลยนี่
มันหน่วยใหญ่โพด
กัดติละกินเดียกัดติละ นี่ แกแมงดาไอ้นี่
อย่ามึงด่าบ่เอามาจำมาจำ ป๊าดอย่ามึงด่า
เอาออกมา เอาออกบ่
เออ
ยังไงออกไป แซ่บบ่แม่
แซ่บครับ
อืม
ตอนแรก ก็บ่เหนียวคักปานใดเนาะเอ้ยมาข้าวเดียวนึง
อืม อืม
หรือว่ามาบ่อ่อน
แม่นบ่
บายอยู่
อืมอร่อย ได้คำง่ายๆได้คำง่ายๆได้คำง่าย
มาข้าวเดียวมา 30 นาที ป๊าด น้อยน้อย ข้าวนึ่งฮ้อนๆ แซ่บคัก ส้มผักเสี้ยนก็มี ส้มผักเสี้ยนกับบักพริกหลอ กินเครื่องหน่วย เผ็ดเผ็ด โอ้ มาแล้วจ้ะนี่ พอดีคือกับข้าวพอดี แกงหน่อไม้ว่าจะสุก
กำลังกินแซ่บๆ บ่ ได้กินอีกคำหนึ่งเป๊ะ พี่ค่อย
โอ้
มากค่ะนี่ มากค่ะ
จะเยี่ยนเลย
เจ้าได้หยังบัดนี้
ลาบเทา
ของมัก
เอาไข่ 40 บาท
ลาบเทา พี่นางเอาลาบเทามาส่ง
ใช่
อะไรเนี่ย
เอานี่ 40
เอาไข่ 40
ใช่
โอเค
แกน เอ๊ะ
แกนบ่
แม่น
แซ่บบ่พี่นางลาบเทา ปาด ลาบเทา แซ่บคัก แกงหน่อไม้แล้วแต่ยังมีลาบเทามาเติม แต่แซ่บ แต่ลองซิมเหมือนกัน
อันน้อยไปใส่
จักแล้วบ่เห็นไปอยู่หั่น
เออ มีแต่เอาม่วน
แซ่บคัก
แซ่บอยู่บ่
แซ่บครับ
เออ เอาหน่อยแล้วไปพุ่นบ่มันเราไปหาไผเลย
ลาบเทามาส่งวันนี้แซ่บคัก ลาบเทาวันนี้ แกงมาใหม่ก็ว่าแซ่บแล้วมาลาบเทาต่อ